เลือกตัวเลขให้ดี ถ้าเลือกผิดชีวิตอาจเปลี่ยน แพรวให้พี่พุฒิเลือกเลือกเบอร์ไหนก็ต้องกินเบอร์นั้น และพี่พุฒิเลือกเบอร์สามได้รสเปรี้ยว บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลือกดีๆสำหรับทุกคนเยลลี่รสไหนเปรี้ยวที่สุด แพรวมาเลือกรสเปรี้ยวๆไปทดสอบพี่พุฒิ
เอาหมดนี่แน่ๆนะโอ้ยเราจะกินหมดไหมเนี่ย
ก่อนไปขอแวะวัตสันก่อนเพราะว่ามีบางอย่างลูกรักทั้งสามของแพรวที่หมดมาขอซื้อเข้าบ้านแป๊บเรามาดูกันว่าพี่พุฒิจะทนความเปรี้ยวได้มากน้อยแค่ไหนทุกคนคิดว่าเต็งทนได้สิบเม็ดยี่สิบเม็ดสามสิบเม็ดหรือร้อยเม็ด
อืมแค่นี้สบายมาก
ผิดคาดแล้วทุกคนพี่พุฒิคือทนทานมากแพรวก็เลยต้องเตรียมแผนสำรองไว้แพรวค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีใครทนความเปรี้ยวของขนมเจ้าตัวนี้ได้และแพรวก็มั่นใจว่าพี่พุฒิจะผ่านไม่ได้เหมือนกัน <laughs>
สบายสบาย
และผลที่ได้คือเฮ้อเฮ้อเฮ้อเรียบร้อยบอกแล้วไงไม่มีใครทนได้